วันนี้ผมจัดมา 3 ขาว 3 ใหญ่เลยนะครับ ก็มี Toyota Camry เข้ามาใหม่ แล้วก็มีอีกทางเลือกหนึ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน แล้วก็มีหลุดจองมา 1 คัน ทั้ง 3 คันนี้ยังว่างอยู่นะครับสำหรับใครที่ต้องการตัว Toyota All New Camry นะครับ AVG 70 นะครับ วันนี้ผมจัดให้เลย 3 คันนะครับ ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 759,000 บาท
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเนทออโต้ครับ อยู่กับผมอยู่กับรถสวยเหมือนเดิม เหมือนเดิมรถสวยนะวันนี้ผมจัดมา 3 ขาว 3 ใหญ่เลยนะครับ ก็มี Toyota Camry เข้ามาใหม่ แล้วก็มีอีกทางเลือกหนึ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน แล้วก็มีหลุดจองมา 1 คัน ทั้ง 3 คันนี้ยังว่างอยู่นะครับสำหรับใครที่ต้องการตัว Toyota All New Camry นะครับ AVG 70 นะครับ วันนี้ผมจัดให้เลย 3 คัน นะครับ ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 759,000 บาท นะครับ ไปชมพร้อมกันเลยนะคันนี้ นะครับปี 2019 คันนี้รถเพิ่งซื้อเข้ามา คันนี้รถเพิ่งซื้อเข้ามานะครับ เป็นปี 19 Hybrid Premium นะครับ ทะเบียน 6770 นะครับนะรถสวยๆ ดูข้างหน้าเป็นไง เนียนกริปนะไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ล้อแม็กขอบ 17 นะ โลโก้ไฮบริดกระจกมองข้างเดิมนะ มี blind spot นะครับ ภายในเบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับ 8 ทิศทาง นะครับพวงมาลัยเป็น full multifunction นะครับคันนี้เลขไมล์131,000 131 นะ ไม่ใช่รถเมย์นะ ไมล์รถนะ เครื่องเสียง JBL นะครับ เครื่องเสียง JBL Wireless Charge เกียร์อัตโนมัติไฟฟ้าโหมดการขับขี่ 4 โหมด นะครับ รถสวยๆ เดิมๆ บางๆ รถหน่วยงานปลดประจำการคันนี้เข้ามาใหม่ ไมล์น้อยสุดตอนนี้เบาะเนียนมาก เบาะเนียนกริบเลยนะครับ ภายในดูเป็นไง นะ ข้างในใหม่มากคันนี้ผมถึงบอกว่าน่าใช้งาน น่าใช้งานจริงๆ นะครับ มีที่ control หัวเบาะมิกกี้เมาส์มีให้ครบถ้วน นะครับ คันนี้คือพรีเมียมครับ คันนี้คือพรีเมียมครับ ราคาเพียง 959,000 บาท ด้านท้ายงามๆแบบนี้นะ ด้านท้ายงามๆแบบนี้ 959 รถเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่นะครับ ส่วนคันถัดไปซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือคันกลางคันนี้ นะครับ เป็นพรีเมียมเหมือนกัน เป็นพรีเมียมเหมือนกันที่หลุดจองมานั่นเองนะครับ จัดโปรโมชั่นให้เลยคันนี้นะครับ เหลือราคา 899,000 บาท จากพรีเมียม 959,000 บาท คันนี้ 899 899 ประกันเครื่องยนต์และเกียร์ 1 ปี ประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับ ประกันแบตเตอรี่ไฮบริดถึงปี 2029 ประกันระบบไฮบริดยังอยู่จากศูนย์นะครับ หลุดไปแค่warranty เดียวก็คือ 5 ปี 150,000 โล เพราะว่าคันนี้ไมล์190,000แต่ราคา 899 ไปดูกัน 899 เป็นไงคันนี้ สวยไหมครับ ไม่ต่างจากคันที่เข้ามาใหม่เมื่อกี้เลย ใหม่มากคันนี้ นะครับ ทะเบียนสวยด้วยนะล้อแม็กก็เป็นอลลอยเหมือนกัน เป็นอลลอยขอบ 17 แต่คันนี้ได้ยาง Turanza นะ Bridgestone Turanza ดิสเบรก4ล้อนะครับ โลโก้ครบๆนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเหมือนเดิม นะครับ เปิดเข้าไปด้านในเป็นไงดูเบาะ เนียนกริบนะหลังคาสลูปมีให้ครบ นะครับ ครบๆจบๆเรื่องการใช้งานนะครับโหมดการขับขี่มีให้นะ เกียร์อัตโนมัติไฟฟ้านะครับ หน้าจอ navi พวงมาลัย multifunction นะครับนะใครสนใจ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium นะครับ รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะว่ารถสวยๆ แบบนี้นะครับ รอคุณอยู่ ดูเป็นไง ความสุดหรู สุดหรา สุด luxury car นะฮะต้อง Camry Hybrid Premium เท่านั้น ป้ายแดง 1799 วันนี้จัดโปรโมชั่นไปเลย 899,000 บาท 899,000 บาทนะครับสำหรับคันนั้นนะ และคันสุดท้ายที่ซื้อเข้ามาใหม่ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน Camry 2.0 ตัว G เป็นเบนซินล้วน นะครับ ราคานะ 759,000 บาท 759 ฟรีดาวน์ผ่อน14,000ไปดูเลยคันนี้เป็นไง เบนซินล้วนเดิมๆ ต่างแค่โลโก้ ต่างแค่โลโก้แค่นั้นเอง ล้อแม็กเหมือนกันนะโครงสร้างตัวรถเหมือนกันเป็น AVG 70 เหมือนกันหมดเลย นะครับ เป็นระบบตัวถังใหม่นะ เป็นระบบตัวถังใหม่ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามี blind spot มีทุกอย่างเหมือนกัน ภายในได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่เหมือนกัน นะครับ แต่ฝั่งคนนั่งเนี่ยจะเป็น 6 ทิศทาง ฝั่งคนขับเป็น 8 ทิศทาง นะครับ เกียร์อัตโนมัติไฟฟ้านะเบรกมือไฟฟ้าพวงมาลัย multi เหมือนกัน นะครับ หน้าจอเป็นของ Toyota นะไม่ใช่ JBL นะคันนี้ นะครับ แล้วก็ ด้านหลังเนี่ยก็จะได้เป็นตัว เบาะที่เป็นเบาะ standard นะครับ จะเป็นเบาะ standard ไม่ว่าจะเป็นหัวหมอนเองก็ดี แล้วก็ที่เท้าแขนก็จะเป็นแบบว่ามีที่วางแก้วน้ำอย่างเดียว แต่ว่ามีแอร์หลังนะ มีแอร์หลังมาครบๆนะครับ หยิบของได้ทุกอย่างมีให้หมดนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับตัว Toyota Camry นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 2.0 ตัว G 2.5 Hybrid Navy ผมมีแต่เป็นสีดำแล้วก็มีสีบรอนซ์นะไม่ได้เอามาจอดวันนี้ผมขอสีขาว มันก็จะมี 2.0 ตัว G 759 นะแล้วก็คันนี้จัดโปรโมชั่น 2.5 Hybrid Premium ราคา 899 นะครับ แล้วก็คันนี้ที่เข้ามาใหม่ ราคา 959 เป็นพรีเมียมไมล์130,000นะครับ ถ้าใครสนใจนะ ติดต่อมาตามที่อยู่ที่ขึ้นโชว์ได้เลย ผมบอกว่ารถสวยๆ รอคุณอยู่ที่นี่thorauto ครับ